ไปค่ะ พวกเฮาพากันไปตามหาหนองน้ำนั่นเองนะคะ มื้อนี้เฮามีน้องๆ มาด้วยนะคะ ไปด้วยกันนะคะ นี่ ไป ไป เดิน เดิน เดินนะคะ เดิน มาเลย มาเลยเรา มันลื่นเลยค่ะ เป็นหินแบบนี้เนาะ มันรื่น มันรื่น มาเลย มาเลยเรา ไปหาน้ำกันนะคะ ไปหาน้ำกัน มาเลยนะคะ ไปดูน้ำกันนะคะ หน้าแล้งสิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ เดือน 5 หน้าแล้งเนาะ ลมแฮงพัดช่อมะม่วงนะคะ พาน้องๆ เข้าไปเบิ่งที่มีน้ำไว้นะคะ เขาจะได้มาได้นะคะ เวลาเขาร้อนนะ ลมแรงพัดช่อมะม่วง เอาคนเลยสิล้มก่อน <laughs> โอ้ เซแล้ว <laughs> ไม้อันนี้เฮ็ดให้คนเสียหลัก <laughs> พาน้องๆ ไปเดินหาน้ำนะคะ เดินไปหาน้ำกัน นะคะ เราก็จะเดินมาตรงนี้แหละค่ะ บ่อยๆ เนาะค่ะ เพราะว่ามันมีน้ำนั่นเองนะคะ อยู่ข้างหน้าเนาะ นี่สิเป็นป่าไผ่แบบว่าถูกไฟไหม้แล้วเด้อค่ะ โดนไฟไหม้ไปแล้วนั่นเองนะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิลงได้บ่เนาะค่ะ หม่องนี้สูงเนาะ ลงได้บ่ ลงได้ไหม มันสูงนะ บ่ไปทางพุ้น บ่ไป เออ นั่นล่ะ หาสิลงได้ เออ นั่นล่ะ ลงได้แล้ว <laughs> หาวิธี ถึงน้ำแล้วนะคะ ถึงน้ำที่เฮามาเมื่อวานนี่แหละค่ะ เนาะ น้องเขาบ่ถนัดย่างหินนั่นเองนะคะ ให้เขามาเล่นจักหน่อยค่ะ ค่อยพาเขากลับ เพราะแต่เขาได้เย็นเนาะค่ะ อากาศมันร้อนนะคะ พาน้องๆ เขามาอาบน้ำซื่อๆ เนาะค่ะ มา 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 ขึ้นได้แล้ว มา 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 พี่มา อย่ากวนกัน มาลูกมา ตอนกลับแล้วนะคะ พาน้องๆ เพิ่นมาอาบน้ำเนาะค่ะ อาบแล้วก็กลับ ไปเดิน เดิน <laughs> ถืกน้ำเย็นแล้วก็อยากหยอกหมู่ค่ะ ไป ไปเดิน ไป ไปแล้วค่ะ เข้าไปในป่าแล้ว <laughs> หน้าแล้งเนาะค่ะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พาน้องๆ เขาเดินออกกำลังกายนะคะ พาน้องๆ เขาเดิน เขาเดิน ออกกำลังกาย เริ่มหายใจแฮงแล้วค่ะ ย่างขึ้นภูนะคะ นี่ทางที่เฮาขึ้นมา นี่ทางเฮาขึ้นไป น้องๆ เขาไปฮอดไกลแล้วค่ะ เดินป่านะคะ ออกกำลังจากกายทุกมื้อทุกมื้อเนาะ ให้ท้องมันได้ยุบเนาะค่ะ ให้ท้องได้ยุบ บ่เห็นแล้วน้องๆ <laughs> บ่ได้พาทีมงานมาค่ะ มากับน้องๆ เขาเนาะค่ะ พาน้องๆ เขาขึ้นมาเล่นแป๊บนึงเขาก็กลับแล้วเนาะค่ะ พาน้องๆ เพิ่นมา ให้ฮู้จักกับป่าเนาะค่ะ <laughs> คนก็หอบแล้วนะคะ หอบแฮกๆ แล้วนะคะ <laughs> ให้เพิ่นรู้จักกับป่าเนาะค่ะ บรรยากาศ ได้ยินเสียงนกบ่คะ ไม่รู้เสียงนกอะไรนะคะ เฮาจำบ่ได้ เฮาบ่ฮู้จักเนาะค่ะ ธรรมชาติ อันนี้เป็นเครือผักสาบเนาะค่ะ ผักสาบ มันสิเป็นหน่วยก็มีเด้อค่ะ บ่ฮู้ว่าบ้านอื่นเพิ่นเอิ้นผักหยัง อันนี้คือผักสาบนะคะ นี่เนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะ นะคะ พอเขากินยอดนะคะ แล้วก็สิมีหมากนำเด้อค่ะ พอให้เครือขึ้นยาวๆ ออกยาวๆ แล้วเขาก็จะมีหมาก มีดอกเลยค่ะ นะคะ แต่บ่รู้ว่าสายพันธุ์ใดมีหมากเนาะค่ะ แต่อยู่บ้านเฮานี่ก็คือเห็นเขาเป็นหน่วยแล้วเนาะค่ะ อยู่ทางชุมแพเด้อค่ะ สามคนโอบนะคะ ไม่รู้ค่ะ สามคนโอบเนาะ นี่นะคะ ผักหวานป่าต้นที่เราเก็บไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ต้นที่เราเก็บไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อีกอันเล็กๆ นะคะ เพิ่นหัวก็เกิดจากการไฟไหม้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเพิ่งแตกขึ้นมา มาค่ะ น้องๆ ไปไกลเราแล้ว อันนี้ก็ผักหวานนะคะ เราเก็บไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ผักหวานนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ผักหวาน นี่ก็ผักหวานนะคะ นี่ก็ผักหวานนะคะ หญ้าเริ่มสิเกิดแล้วนะคะ นี่เพิ่นก็เพิ่งแตกขึ้นนะคะ นี่คือผักหวาน นี่ก็ผักหวานนะคะ อันนี้ก็ผักหวาน สวยงามนะคะ ผักหวาน ผักหวาน พอเฮาเหนื่อยเฮาก็สิเว้าเสียงเบานะคะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องแปลก เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ ฮะ <laughs> พอเฮาเมื่อยเฮาก็สิเว้าเสียงเบาๆ สะเบงเสียงบ่ได้ <laughs> เพราะว่าเฮาเมื่อยเนาะค่ะ นี่ก็ผักหวานนะคะ กำลังแตกยอดงามเลยนะคะ กำลังแตกยอดงามเลย คุณผู้ชม วันนี้เราก็ทะเลถลายมาเดินป่าอีกแล้วนะคะ เบิ่งน้องๆ เพิ่นย่างไปพุ้นแล้วค่ะ ซอยกันเหลียวเบิ่งต้นผักหวานเด้อค่ะ ว่าใครจะเจอต้นผักหวานนะคะ น้องๆ เขาย่างเที่ยวอยู่ค่ะ เห็นบ่คะ ผักหวานนะคะ ต้นสูงๆ พวกเฮาขึ้นเอาบ่ได้เด้อค่ะ เฮาก็เลยมาเก็บต้นต่ำๆ เลยค่ะ ต้นสูงต้องให้สุภาพบุรุษ ผักหวานใบน้อยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อนไปไหนแล้วลูก อ๋อ อันนี้ก็แม่นแล้วค่ะ ตัวนี้ก็แม่นนะคะ ต้นนั้นก็แม่นนะคะ แต่ฮอยเฮามาเก็บเอาแล้วเด้อค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะนี่ อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่ เราจะกลับแล้วกับน้องๆ นะคะ เดี๋ยวน้องๆ จะหิวน้ำเด้อค่ะ ก็เลยจะพากลับแล้วนะคะ ป่าจิกป่าฮังนะคะ บ้านเฮา เห็ดแดงเกิดนะคะ เดี๋ยวสิพามาหาเห็ดแดงเนาะค่ะ เห็ดเครื่องนะคะ เห็ดแดงเห็ดแหล่เกิดนะคะ ป่านี่ เดี๋ยวเฮามาแบบลึงแล้วเฮาสิพามาอีกใหม่นะคะ จะพามาเก็บเห็ดนั่นเอง แต่คงจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่ทราบว่าจะมีเพื่อนไหมนะคะ ทราบว่าจะมีเพื่อนไหมนะคะ ค่ะ จั่งใดขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ใครชมจนจบนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ คุณผู้ชมอยากดูดอกกระเจียวกันไหมคะ ไปเบิ่งดอกกระเจียวกันก่อนเนาะค่ะ ดูดอกกระเจียวกันก่อน ถ้าฝนตกนี่ ประมาณ 1 อาทิตย์คงจะขึ้นหลายอยู่เด้อค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ อันนี้ฝนตกแฮงๆ ครั้งเดียวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามบ่คะ <laughs> พวกเขาบ่กินเนาะค่ะ เขาก็เลยบ่เอาเนาะ เรากินอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่กินนะคะ เฮาสิไปแกงผักหวานเนาะค่ะ ลงไปจะไปแกงผักหวานนะคะ เราไม่เอานะคะ ปล่อยให้เขาเกิดนะคะ ได้ขยายพันธุ์เนาะ เขากินยอดเพ็กนะคะ ยอดใบไผ่ ต้นใบไผ่น้อยๆ นะคะ ไปเดิน เดิน เดินได้แล้ว กลับบ้านได้แล้ว